สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ มื้อนี้มาพบกับอู๋นำไชยอีกเช่นเคยนะครับผม เวลายามช่วงบ่ายนะครับผม ก็ได้มาตามคลิปแนวทางตัวเลขให้ FC เนาะครับ หลังลงแนวทางตัวเลขของเลขใบเขียวนะครับผม นี่แหละครับ ก็ได้มาอัดต่อเนื่องให้ FC ทุกคนนะครับผม ขอโทษขออภัยด้วยครับผมที่เฮ็ดหม่องใดผิดขัดข้องเนาะครับผม อู๋นำไชยก็ปรับพยายามทำหน้าที่ให้ดีที่สุดครับผม นี่แหละครับ บรรยากาศครับผม หลังบ้านนะครับผม อาจจะกล้องสั่นแหน่เด้อครับผม เพราะว่าโทรศัพท์มันก็บ่ได้สู้ราคาของพ่อกับแม่เนาะครับผม เดี๋ยวอู๋นำไชยเก็บเงินเฮ็ดยูทูบก่อนนะครับผม จะไปซื้อเครื่องดีๆ ครับผม เอา คลิปนี้นะครับผม ก็เป็นคลิปเลขความฝันนะครับผม ก่อนจะไปรับชมรับฟังก็มาฟังเลขความฝันนำของอู๋นำไชยก่อนนะครับผม ก่อนที่จะไปฟังของพ่อใหญ่ของอู๋นำไชยเนาะครับผม เพิ่นฝันมื้อคืนครับผม แต่ว่าอู๋นำไชยก็ฝันได้ 2-3 มื้อแล้วครับผม อู๋นำไชยก็ฝันมาตลอดเลยเด้อครับผม หลังจากที่เว้าว่า โอ้ ช่วงนี้หนาว บ่ค่อยฝัน จั่งใดฝันซุมื้อเลยครับผม 3 มื้อนี้เนาะครับ ฝันบ่คือกันจักเม็ดเลยเด้อครับผม ฝันคือกันแค่สองมื้อครับ เดี๋ยวอู๋นำไชยจะเว้าให้ FC ฟังเด้อครับผม คลิปเลขความฝันของอู๋นำไชยเนาะครับผม เป็นฝันครั้งแรกเลยเนาะครับผม ในปีนี้เนาะครับ ฝันว่าได้ไปทางอำเภอครับผม เป็นหน้าโรงเรียนเนาะครับผม ก็เห็นรถทัวร์ รถคว่ำเนาะครับผม แต่ว่าบ่เห็นป้ายทะเบียนเด้อครับ มันคว่ำ มันพลิก มันแบบหมุนไปหมดเลยครับ ก็เห็นศพครับผม ที่ห่อผ้าขาวเนาะครับ เทิงชายเทิงหญิง แต่ก็ความรู้สึกมันคิดไปเองเนาะครับ ว่ามีชายมีหญิงเนาะครับผม แล้วก็หลายพร้อมครับ ผมจนนับบ่ถ้วนเลยครับผม แต่อีกสิ่งสำคัญเนาะครับผม ที่อู๋นำไชยก็พิมพ์ในกูเกิลว่า แบบฝันเห็นศพห่มผ้าเหลืองเนาะครับผม แต่มันแบบขึ้นมาว่ามีศพห่มผ้าเหลือง มีน้ำเหลืองแล้วก็กลิ่นครับผม อู๋นำไชยบ่ได้พิมพ์คำว่ากลิ่นครับ แต่ว่าในความฝันอู๋นำไชยได้กลิ่นครับผม มันกลิ่นแบบออกแปลกๆ ครับ บ่เคยได้กลิ่นมาก่อนครับ แต่ว่าเป็นคืนวันศีลนะครับผม มื้อนั้นเนาะครับ อู๋นำไชยก็บ่ได้สะเดิดอิหยังเด้อครับผม ตื่นขึ้นมาก็ได้คิดพ้อจำเป๊ะๆ เลยครับ อู๋นำไชยก็ไปเบิ่งในทำนายความฝันเนาะครับผม เลขเกี่ยวกับอุบัติเหตุ เลขเห็นศพตายโหงซี้เนาะครับผม มีน้ำหนองไหล มีกลิ่นครับผม ก็ มี 40 46 45 นี่แหละครับผม ติด 4 เนาะครับ นี่แหละครับผม อู๋นำไชยก็เป็นเลขความฝันเนาะ แล้วต่อมาครับผม อู๋นำไชยฝันเห็นช้างครับผม ตัวที่แม่น้ำเชียไปลูบหลังครับผม ช้างตัวนั้นก็อายุ 38 ปีพู้นเด้อครับ ฝันว่าป่วย ช้างป่วย พ่อใหญ่ของอู๋นำไชย อู๋นำไชยก็ฝันเห็นอีกแล้วครับ <laughs> เพิ่นก็เอายามาป้อนครับผม ช้างตัวนั้นก็ฮากออกครับ ก็ฝันก็บ่ต่อเนื่องครับผม จำได้ประมาณส่ำนี้ครับ แต่ว่าคืนล่าสุดของอู๋นำไชยนี่น่าจะจำได้เป๊ะอยู่ครับผม ฝันว่าได้อุ้มเด็กน้อยครับผม เด็กน้อยผู้ชายครับ เพิ่งออกใหม่ๆ เลยเด้อครับผม ก็เพิ่งออกใหม่ๆ แต่ว่ามืนตาได้แล้ว ผมก็งงคือกันครับ มันแปลกๆ เนาะครับ ก็เป็นดิ้นหัวอ่อนๆ แขนอ่อนๆ อยู่ครับผม แต่ก็รู้ว่าเป็นเด็กน้อยผู้ชายครับผม เพราะว่าอู๋นำไชยก็เห็นหมดเลยครับ ก็ได้ห่ออุ้มผ้าขาวครับผม แม่น้ำเชียก็ยืนยิ้มตลอดครับผม อู๋นำไชยก็อุ้ม เทิงอุ้มเทิงนั่งไปเรื่อยๆ นะครับ แต่เด็กน้อยก็บ่ไห้ครับ นี่แหละครับผม เลขความฝันของอู๋นำไชยเนาะครับผม ที่จำขึ้นใจก็เลขอุบัติเหตุนี่แหละครับ ที่ห่มผ้าขาวมีน้ำหนองนะครับผม น่ากลัวสุดๆ เลยครับผม สำหรับอู๋นำไชยเนาะครับ เดี๋ยวอู๋นำไชยจะเขียนให้เบิ่งนะครับผม พร้อมกับเลขความฝันของพ่อใหญ่ของอู๋นำไชยเนาะครับ เพิ่นอยู่เทิงเฮือนครับ จะพาไปเบิ่งป้ายทะเบียนรถพ่อใหญ่อู๋นำไชยพร้อมครับ ว่าเป็นตัวใดเนาะครับ เอา นี่แหละครับผม บรรยากาศครับ อู๋นำไชยจะไปถามพ่อใหญ่นำกันเนาะครับผม ว่าฝันแนวทางแบบใดครับผม ไปตามตอนต่อไปได้เลยครับผม เอา มาตามแล้วครับผม พ่อใหญ่ครับ
ครับ สวัสดีเอฟซี
ครับ พ่อใหญ่สวัสดีเอฟซีแล้วครับบาดนี้
สวัสดีเอฟซีเด้อ
ครับ มาตามเลขความฝันเนาะครับ
เป็นความฝัน พ่อใหญ่ฝันว่าได้รถคันนี้ละ
ฝันว่าเห็นรถคันอีขาวนี่เนาะ
รถที่ขาว รถเจ้าของนี่ละ เป็นรถสิไปส่งพระเมื่อคืนนี่ ส่งพระ เพิ่นปู่เพิ่นมีมาสององค์กับเณร ครับ เณรบ่เณรกับพระนี่ละ นำกันสององค์ ครับ บาดนี้ก็เลยเอารถออกมาสิไปส่งเพิ่น เพิ่นก็เลยขึ้นรถ
รถคันนี้ดิ
รถคันนี้ละ ขาวนี่ละ ขึ้นรถแล้ว
อู๋นำไชยขับติบัดนี้
ก็เลยขับออกไป
ครับ
ขับออกไป ไปจอดไว้ บาดนี้น้องอูก็เลยขึ้นไปขับ ขึ้นไปขับไปส่ง
ครับ
สิไปส่งเพิ่นหนองหานพุ้นเด้ ว่าไปส่งเพิ่นหนองหานนู่นล่ะว่าซั่น
โอ้ ส่งหนองหานไกลเติบอยู่เด้อนี่
บาดนี้ขึ้นไปขับแล้ว รถแล่นออกไป มันโตนออกจากหม่องขับ หม่องพวงมาลัย รถกับพระก็แล่น บาดนี้
<laughs>
แล่นนำก้นที่บาดนี้
โอ้
แล่นนำก้นเบิดซุคนแล้วแล่นบ่ทันรถ
ครับ อู๋นำไชยโดดลงรถเลยติ
โดดลงรถ รถก็แล่น พระก็อยู่ในหั่น
ปานแสดงหนังหมดตัวนี้
เออ บาดนี้ เพิ่นไปเฮ็ดจั่งใดบุนี่ แล่นนำก้นไป รถตีลังกากลิ้งละม่อมละม่อมไป ตาย รถกูหมุนคักแล้วเด้อบาดนี้ว่า รถคือฮ้างคักแท้เนาะบาดนี้ อยู่ได้ขี่บ่เนาะนี่ว่า ไปเบิ่งรถก็เคียงทางหน้า กันชนกันหยังมันห้อยยำยางอยู่ทางข้างนี่หมุนเบิด รถปีนท้องขึ้นฟ้าพุ้นเด้
โอ้
ส่องเข้าไปปู่เพิ่นนั่งอยู่โขกโบก เขาบ่เก็บบ่บาดบ่อิหยัง ซื่อๆ อยู่
บ่เป็นหยังเลย
เออ จับรถงัดขึ้นตั้งตึกขึ้น
จำได้บ่แม่นปู่ผู้ใด
จัก บ่
ฮู้แต่ว่าห่มผ้าเหลือง
เออ พระอันละ ครับ ยังบ่ฮู้จักเพิ่น เพิ่นว่าบ่เป็นหยังดอก สิซ่อมให้ว่าจั่งซี้ บาดนี้มาเบิ่งรถเบิ่งแล้ว หำฮ้อนนี่ครับ ว่าสิซ่อมให้อยู่ มันคือฮ้างคักแท้ บาดนี้ พอดีเพิ่นว่าไปส่งนี่ ขับรถฮ้างยังขับไปอีกอยู่ ขับไปนี่ไปนี่ไป มันทางงอเด้ มันเลี้ยวบ่ได้ พวงมาลัยมันขาด จอดอยู่หั่นนี่บาดนี้ ก็เลยเบิ่งทางรถอยู่หั่น เบิ่งรถอยู่หั่น โอ้ย ตกใจ โอ้ย ว่าคิดยาก คิดหยัง ไปเป็นจั่งใดบ่นี่
ลุกอังเลย
ลุกอังสิ ผู้เมียขึ้น ดีใจยาวเลย โอ้ย กูฝันตัวนี้ว่า
นึกว่าเป็นของแท้
นึกว่าเป็นของแท้นะ รถเจ้าของเนาะ รถคันนี้ มันมีหลังคานี่ รถมีหลังคาบาดนี้ เลขมันก็
ป้ายทะเบียนรถเนาะ
ทะเบียนรถมัน
นี่ครับ
ก่อนมันออกทีหนึ่งก็ได้ออก 544
โอ้ ทางก่อนออกทีหนึ่งแล้ว 544 ครับ
นี่หยังเนาะ
2445 เนาะ เลขป้ายทะเบียนรถ
ออกตรงๆ 544 หาก่อนนี่แล้ว
544 ครับ จับใส่เล่นเอาเด้อเนาะ
มันตีลังกานี่มันต้องกลับมานี่บัด
ตีลังกาต้องกลับมา 544 ติ
445 ล่ะมันสิกลับ
445
ซื้อหลายประตูเอา 244 445 544 เลย เพราะว่ารถมัน
ครับ
ก็ได้ถามปู่อยู่ว่า ปู่เป็นจั่งใดคือเฮ็ดจั่ง มันจั่งใดมันคือหยุดคือกลิ้ง ดึงเบรกมือแล้วว่าซั่น
ดึงเบรกมือ
เอาใบเบิ่งพร้อมนี่ นี่ดึงอันนี้ว่าซั่น
ครับ
โอ้ย แต่อันนี้ว่ะ
เอา เดี๋ยวอู๋นำไชยให้พ่อใหญ่เขียนให้จักคราวก่อนนะครับ เดี๋ยวมาถ่ายให้เบิ่งอีกรอบสุดท้ายเด้อครับผม เอาครับ ก็ได้เขียนให้เอฟซีเบิ่งนำกันเรียบร้อยแล้วครับ เลขฝันพ่อใหญ่นะครับผม ร่วมกับของอูฝันพร้อมเพิ่มเติมนะครับผม คลิปพิเศษกับเลขฝันพ่อใหญ่ครับ 16 กุมภาพันธ์ 68 ครับผม พ.ศ. พ่อใหญ่ก็ 2495 ครับ นี่แหละครับ อายุพ่อใหญ่ก็ 72 ย่าง 75 ครับ นี่แหละครับ โอ้ 72 ย่าง 73 ขอโทษขออภัยด้วยครับผม
เบิ่งเป็นแนวทางเด้อ
ครับ บาดนี้เลขทะเบียนรถบาดนี้ครับ 2445 ครับ นี่แหละครับ ให้เอฟซีจับใส่เล่นเอาครับ เพราะว่าก็เอาเขียนๆ เลยครับผม มีตัวเลขเนาะครับผม นี่นะครับ พ.ศ. อู๋นำไชยนะครับ 2548 ครับ อายุก็ 19 ปีครับ เลขฝันอู๋ก็เบิ่งให้ทำนายฝันเอาเด้อครับผม มี 04 06 เนาะครับ ที่ว่าเห็นผ้าเหลือง โอ้ ผ้าขาว มีน้ำเหลืองเนาะครับผม นี่ครับ อันนี้พระถือศีลครับผม 227 ที่ความฝันพ่อใหญ่ครับ นี่แหละครับผม ตัวเลขแนวทางเนาะครับผม นี่ก็เพิ่มเติมพระถือศีลครับผม
227
227 นี่ครับ เพิ่นถือศีลนะครับผม เอากันไว้ดีกว่าแก้ครับผม นี่แหละครับ แคปเอาได้อครับผม แคปใส่หน้าจอครับ นี่แหละครับ เบิ่งเป็นแนวทางเด้อครับผม นี่แหละครับ เลขฝันพ่อใหญ่นะครับผม พิจารณาในการรับชมรับฟังเอาเด้อครับผม เอา คลิปนี้ก็มีหยังฝากเอฟซีบ่พ่อใหญ่
ขอให้ถูกหวยรวยเงินนำกันเด้อ เบิ่งพิจารณาเล่นครับ ตัดเล่นเอา
ครับ ตัดเล่นเอา
ตัดหน้าตัดหลังเอา เลขรถ เลขรถอาจมันเคยออก หาก่อนนี่มันก็ออก 544 แล้ว
ครับ
เต็มๆ เลยสามตัว บาดนี้หามันออก 24 หรือว่า 45
รอเบิ่งครับบาด
รอเบิ่ง
เอา นี่แหละครับ แคปหน้าจอ เบิ่งเอาเด้อครับผม เลขฝันพ่อใหญ่ครับผม นี่แหละครับ ท้ายคลิปนี้ก็อวยพรให้เอฟซีทุกคนนะครับผม ถูกหวยรวยเงินครับ อายุมั่นขวัญยืน สุขภาพแข็งแรงครับผม สำหรับคลิปนี้พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อครับผม ปังๆ มั่นๆ นำกันครับ สวัสดีครับ